สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในหวยลาวพัฒนานะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ ก็ออกไปในที่ในเจ็ด เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า สามนะครับ ก็มาดูในสูตรนี้นะครับ ซึ่งถ้าเลขออก ห้าสาม ตรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนี่ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะซึ่งมันก็มีในเลขที่ออก ห้าสาม อยู่นะครับก่อนหน้านี้นะครับ แต่ส่วนมากนี่เลขจะออก ห้าสาม ก็ออกได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเออนะฮะ ก็นะครับออกไปมีช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ออกไปที่ในหนึ่ง หนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ถัดมาออกไปที่ในสอง เจ็ดแปดศูนย์ ห้าสามนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นสอง สองเก้าห้า สองหกสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับในที่เลขออกหก ห้าห้าสามนะออกมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ช่วงถัดมานะครับก็จะมาออกนะครับในที่ในบนเหมือนกันนะครับเนาะออกไปที่ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นสอง หก สาม ห้า ห้า สามแล้วงวดถัดมาเป็นสาม เจ็ด สี่ สอง หก แปดนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน ห้าสาม นะออกบนเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนในช่วงล่าสุดนะครับ ก็จะมีออกล่างก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะออกแต่บนนะฮะ มีแต่แต่เลขออก ห้าสาม นี้ก็ออกน้อยเนาะ ไม่ค่อยได้ออกบ่อยๆนะครับเนาะ งวดถัดมาเป็นสาม แปด ห้า สาม หนึ่ง เก้า นะครับ ถัดมาก็จะเป็นที่ในเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง อ่า นี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในออก ห้าสาม นะครับเอามาออกล่างเนาะ ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะฮะที่ออกล่างเหมือนกันนะเป็น แปด เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า นะครับ เจ็ด เนาะ ถัดมาก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ สอง ถัดมาก็จะออกในที่ในเก้า หนึ่ง หก สอง แล้วก็จะเป็นในที่ศูนย์ หก นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเลขออก ห้าสาม นะครับ ออก ห้าสาม ตรงๆ ออกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะอ่ะก็เท่าที่ดูแบบนี้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากมาย มีหกนะ อันนี้มีหก มีหก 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 มีหกบนนะครับ เด่นหก เด่นบนนะครับ เด่นบนหก อ่ะลองจับดูแล้วกันนะครับซึ่ง หวยออกมาแล้วนะครับอาจจะไม่มีเลขหกก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้แล้วมันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับอันนี้ก็ หก หก สาม หก แปด หก หนึ่ง หก สอง หก ศูนย์เนาะเออเหลือหกไหนที่ยังไม่ออก หก ศูนย์ออกมาแล้วหก หก หนึ่งมาแล้วหก สอง หก สาม แต่เป็นหก สี่ หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ดอ่ะหก แปดออกไปแล้วแล้วก็อาจจะเป็นในที่ในหก เก้านะครับนะถ้าหกมาก็ติดไว้ในบนแล้วกันนะครับเราย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงสถิติซึ่งหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีหกเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับซึ่งอ่ะลองมาจับ ดูนะครับซึ่งถ้าลองจับดูเนี่ยนะครับในตำแหน่งตรงนี้มักจะมาในที่ในเลขเด่นนะครับในงวดถัดมาหลังจากออกห้าสาม นี่เลยนะครับก็คือหลักหน่วยของสองงวดก่อนหน้านะครับอันนี้เป็นเจ็ดกับสาม เจ็ดกับสามอ่ะนี่มาสาม สองกับสามนี่มาสอง เจ็ดกับเก้าอ่ะมาเก้า เจ็ดกับสองอ่ะมาสอง นะครับเราก็สังเกตว่าจะมาในหลักหน่วยทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย มาหลักหน่วยหน่วยบนมาหน่วยล่างมาหน่วยล่างมาหน่วยล่างเออแต่ไม่ออกล่างเยอะก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเจ็ดกับสามอ่าเจ็ดกับสามมาในหลักหน่วยก็มีโอกาสว่านี่อาจจะมาในชุดนี้ก็ได้ตรงๆอ่าใครชอบนำไปซื้อไว้นะครับ เจ็ด สาม หน่วย บนหรือล่างนะครับนี่ อ่ะก็ได้เด่นสองตัวแล้วนะครับก็มาหาในที่ในหลักสิบหลักสิบนี้ก็คือนะครับจะนำจะนำในที่ ในสามตัวบนมาบวกกันนะครับสามตัวบนก่อนหน้า เนี่ยนะเนี่ย สามบวกสองบวกบวก สองนะครับสามบวกหนึ่งบวกเก้า ห้าบวกห้าบวกสาม ห้าบวกศูนย์บวกสามล่าสุดก็แสดงว่าห้าบวก แปดบวกสามเนี่ย นะก็คือเอาสามตัวบนก่อนหน้านะครับมาดูในช่วงนี้นะอันนี้ได้สองแล้วเนาะนะครับก็นำสามบวกกันกับศูนย์ได้สามนะครับสามบวกสองก็ได้ห้า ก็จะเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นหกลดแต้มมาสองแต้มนะเป็นสี่กับสามนี่แหละ นี่ก็มาหก หก สอง สามมาตรงนี้หกมาตรงนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับได้เก้าแล้วเนาะอ่าหนึ่งบวกกับเก้าได้ศูนย์เนาะมาบวกกับสามก็จะเป็นสาม เพิ่มแต้มไปนะครับเป็นสี่ลดแต้มมาเป็นสองแล้วก็หนึ่ง นี่นะครับก็ได้เก้ามาจากตรงนี้หนึ่งก็มาตรงนี้ก็มา นี่หนึ่ง เก้าเนาะก็มาในหลักสิบนะครับ เน้นไว้ในหลักสิบแล้วกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะบวกกับสามก็จะได้สามเหมือนในงวดนี้เลยนะก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มลดแต้มมาสองแต้ม นะครับก็สี่ สี่ นี่สองมาตรงนี้นี่ก็มาสี่ สองมาในที่ในล่าง นะครับตรงนี้เหมือนกันนะครับจะบวกกันศูนย์บวกกับห้าได้ห้า ห้าบวกกับ สามนะครับก็จะเป็นแปด แปดเพิ่มแต้มไปลดแต้มมาเป็นเจ็ดเป็นหก หก เจ็ด แปด เก้านะครับนี่ก็สามได้มาก็มาหก มาบนก็แสดงว่าล่าสุดอ่ะก็เอาเด่นเจ็ด เจ็ดกับสามเนาะอ่ะเอาไว้ในหลักหน่วย แปดชุดเนาะ ก็แปดบวกกันกับห้าเป็นสิบสามนะครับสามบวกกับสามก็จะได้หก หกก็จะได้หกอ่าเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นเจ็ด ลดแต้มมาก็จะได้ห้า แล้วก็สี่ นะครับสลับในที่ในชุดนี้ ลองจับลองซื้อไปตรงๆดูแล้วกันนะครับซึ่งก็มาจับถ้ามาดูในชุดนี้นะครับในชุดถ้าเด่นหกจะมาแล้วก็มีเจ็ด หก หก เจ็ดนะครับหรือใครทุนน้อยนะครับก็อาจจะซื้อไปคู่เดียวก็ได้นะครับคนจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจะไปหลายตัวหรือห้าจะมาอีกนะครับเนาะเนี่ยมันจะออกห้า เจ็ดเดี๋ยวมาออก ข้ามมาอีกงวดดึงมาออกอีกหรือเปล่า นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีสามนะครับอาจจะไม่มีเจ็ดเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับดูแล้วกันเนาะเออไม่ว่าจะเป็นในที่ในเลขที่ออกแปด ห้า สาม สาม ห้า แปดเนี่ย นะครับ ก็มีสี่ ห้า หกเนาะ เนี่ย ตัวรองเหมือนกันนะครับมีเจ็ดเหมือนกันเนาะ จะเด่นเจ็ดไหมนะครับหรือสูตรก่อนหน้านี้อีกนะฮะ สูตรก่อนหน้านี้ก็ จะมีนะครับในที่ในสูตร ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับอ่า สูตรก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ในสูตร อ่าในสูตรเก้าแปดนะครับเนี่ยสูตรเก้าแปด นี่ก็คล้ายๆกัน นะครับเนาะอันนี้เลขเก้าแปดนะก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในหลายๆสูตรดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ